ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะหยิบยกกันเข้ามาพูดและก็วิเคราะห์กันในวันนี้นะครับ นัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับกับเรอัลมาดริดนะครับที่สตาร์ดเดอฟรองซ์เนี่ยวันนี้ เป็นคู่หยุดโลกอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ สวมบทเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนสวมชุดยูนิฟอร์มเจ้าบ้านนะครับเปิดราคาเอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับกับเรอัลมาดริดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเหลาร้อยหลาจะวิเคราะห์นะครับจะเหลากันให้ฟังอีกทีนึงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูกันที่บทวิเคราะห์กันต่อครับคู่นี้ครับเตะกันที่สตาร์ดเดอฟรองซ์นะครับตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย อุณหภูมิ สิบ องศาครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างดีถึงดีมากเลยสำหรับวันนี้มันกันแน่นอนนะครับ คู่นี้เจอมา หก ครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของมาดริดครับชนะได้ สี่ ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งครับลิเวอร์พูลชนะได้ หนึ่ง ครั้งครับผม การเดินทางวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ย จากมาดริดไปปารีสเนี่ยพันกับห้าสิบหกแล้วก็ไป กันหลายวันแล้วนะครับ ไปเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยนะครับสำหรับทั้งสองทีม ไปดูผลงานกันต่อครับสำหรับสองทีมล่าสุดของลิเวอร์พูลก่อนครับ เพิ่งชนะวูฟมานะครับ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปชนะซัมตันมาได้ สองหนึ่ง นะครับก็เสียประตูทั้งสองนัด ก่อนหน้านั้นเสมอกับเชลซีใน เอฟ เอ คัพนะครับชิงชนะเลิศมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง เสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับสามประตูต่อสองนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ชนะวูฟเนี่ยก็ เล่นกันได้เสียวครับสำหรับแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยโดนนำไปก่อนด้วยนะครับ สองศูนย์ แล้วก็กลับมาพลิกชนะสามประตูต่อสองนะครับเรียกกันว่าได้ลุ้นเลยนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลทางด้านของเรอัลมาดริดครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพิ่งเสมอกับเรอัลเบติสมาครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกับคาดิส หนึ่งหนึ่ง ชนะเลบันเต้ครับ หกศูนย์ นะครับ แพ้แอตเลติโกมาดริดครับ หนึ่งศูนย์ ชนะแมนซิตี้มา สองหนึ่ง ครับแล้วก็ชนะทางด้านของเอสปันยอลมา สี่ศูนย์ ทีมแกร่งทีมแกร่งวันนี้มาเจอกันนะครับในนัดชิงชนะเลิศวันนี้ ผลงานนับเฉพาะยูนิฟอร์มเจ้าบ้านนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลหกนัดหลังชนะมาสี่นัดเสมอสองนัด ยังไม่แพ้ใครในหกนัดหลังที่ผ่านมานะครับ ชนะวูฟ สามหนึ่ง เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง ชนะบียาร์เรล สองศูนย์ ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ชนะแมนยู สี่ศูนย์ เสมอเบนฟิก้า สามสาม ครับทางด้านของมาดริดครับนับเฉพาะยูนิฟอร์มชุดเยือนนะครับ เสมอคาดิส หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สี่สาม ในฐานะ ทีมเยือนนะครับชนะโอซาซูน่า สามหนึ่ง ครับชนะเซบีย่า สามประตูต่อสอง แล้วก็ชนะทางด้านของเชลซีครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานไล่เรียงกันหน่อยนะครับสำหรับทางด้านของสถิตินะครับ มาดริดกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ลงสนามไปแล้วนะครับหกสิบสองนัดมาดริดลงสนามไปแล้วห้าสิบห้านัดนะครับ มาดริดเนี่ยสดกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นน้อยกว่านะครับ ห้าสิบห้าแล้วก็หกสิบสองนัดทางด้านของมาดริดก็ ลูกทีมก็ พักมาเยอะกว่านะครับสำหรับนัดสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ผู้เล่นสำรองซะส่วนใหญ่นะครับลงสนามนะครับ ไปดูสถิติภาพรวมกันหน่อยครับ สกอร์นะครับ ถ้ายิงกันเกิน หนึ่งจุดห้า เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสาม นะครับต่อนัดนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ เรียกได้ว่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ย แปดสิบสอง นะครับสำหรับเรอัลมาดริด เจ็ดสิบสาม ขยับไปดูที่ สองจุดห้า ครับ ลิเวอร์พูล หกสิบ ครับมาดริด หกสิบสอง นะครับเรียกว่ายิงเกิน สองจุดห้า เปอร์เซ็นต์เทจเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ แล้วก็ หกสิบสอง นะครับสำหรับ สอง ทีมรวมกันนะครับ ถ้า สามจุดห้า เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะครับสกอร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะครับรวมกันนะครับวันนี้ก็ต้องไปดูสกอร์สูงต่ำนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเชียร์เนี่ยเชียร์ที่สูง สองจุดห้า นะครับมีลุ้นกว่านะครับ ทางด้านของการทำการทำเกมนะครับแล้วก็การยิงเข้าประตูสำหรับทั้งสองเกมอ่าทั้งสองทีมนะครับ ในการลงสนามเนี่ย ลงทีไรนะครับลงทีไรลงเป็นยิงเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้เยอะกว่านะครับ คลีนชีทครับทั้งสองทีมครับทางด้านของลิเวอร์พูลเก็บได้เยอะกว่านะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บได้ถึง สามสิบสอง นัดนะครับทางด้านของมาดริดนะครับเก็บได้ ยี่สิบสอง นัดนะครับคลีนชีทนะครับบ่งบอกถึงสภาพกองหลังนะครับว่าพร้อมแล้วก็ แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ห้าสิบสอง แล้วก็ สี่สิบ นะครับการยิงเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดยิงได้เยอะกว่านะครับ ทางด้านของ การทำประตูนะครับ ที่ลงสนามไปเนี่ย ทางด้านของลิเวอร์พูลมีห้านัดเท่านั้นนะครับที่ยิงไม่ได้นะครับที่เหลือเนี่ยห้าสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับ ทางด้านของมาดริดนะครับสี่สิบสี่นัดยิงได้ทุกนัดนะครับแล้วก็ยิงไม่ได้เนี่ยมีแค่สิบเอ็ดนัดเท่านั้นนะครับก็สกอร์ค่อนข้าง เป็นไปได้ที่ว่าจะมีประตูครับสำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่ได้เจอกันมานะครับ คะแนนเรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากอยู่ที่ทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วก็มาดริดเนี่ยห้าคะแนนเหมือนกันทั้งคู่นะครับเพราะเป็นนัดชิงนะครับ ผู้เล่นนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลในฐานะเจ้าบ้านวันนี้นะครับ มีด้านของซาร่านะครับมาเน่ แล้วก็อาร์ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันต่อนะครับดูทางด้านของความพร้อมกันก่อนนะครับ ลงสนามได้ครบทีมครับพักแค่เฟอร์มิโนคนเดียวนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลทางด้านของเรอัลมาดริดครับเบนเซม่าลงสนามได้ตามปกติครับมีโรดิโกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ นิโกสอาราบ้านะครับทำเกมแล้วก็รักษาเกมในเกมรับให้นะครับ ที่เหลือนะครับก็ ค่อนข้างอายุเยอะครับสำหรับทางด้านของผู้เล่นของมาดริดนะครับไปดู สิบเอ็ด ผู้ตัวจริงกันก่อนนะครับ วันนี้ก็เตะที่ ปารีสนะครับ ที่สตาดเดอฟรองซ์นะครับ รูปภาพก็มาแบบสวยงามนะครับดูทางด้านของลิเวอร์พูลก่อนครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือแผงหลังเนี่ยเป็นยืนสี่ตัวเหมือนเดิมเช่นกันนะครับเป็นทางด้านของฟานไดยืนคู่กับโคนาเต้นะครับทางด้านซ้ายเจ้าเดิมครับโรเบอร์สันนะครับทางด้านขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โนแฟนๆก็น่าจะใจชื้นขึ้นมานะครับสำหรับ เทรนต์นะครับที่ได้ลงสนามในวันนี้ สามตัวแดนกลางครับเป็นฟาบินโญ ติอาโกซินอ่าติอาโกนะครับ แล้วก็ทางด้านของแฮนเดอร์สันนะครับ เรียกกันได้ว่าใช้ประสบการณ์เข้าสู้ด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลด้านแดนหน้านะครับเป็นมาเน่ หน้าเป้านะครับ ซาร่าด้านขวาแล้วก็ดิอาร์ตนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็เกมรุกนะครับ ก็ยังมีตัวเลือกอยู่นะครับเป็นโจต้าแล้วก็ทางด้านของเฟอร์มิโนรวมไปถึงมินามิโนะนะครับในเกมรุก ตัวเล่นของลูกทีมของเจเจเกนครอปเนี่ยค่อนข้างจะตัวเลือก มีเยอะครับสำหรับ เกมรุกในนัดนี้ทางด้านของมาดริดก็ลงซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรูปภาพมีอะไรเนี่ยยืนยันมาแล้วนะครับว่าผู้เล่นวันนี้ก็จัดมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม มาชนกันเลยนะครับลูกทีมของอันเชลอตตินะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกูตัวนะครับ คู่กลางประสบการณ์สูงอย่างอาราบ้านะครับแล้วก็มีดิเตาด้านซ้ายเป็นเมนดี้ครับด้านขวาเป็นคาวาฮาว กลางสามคนนะครับ เช่นเคยเลยนะครับ จัดมาแล้วนะครับสำหรับโทนี่โครสแคซิมิโร่นะครับแล้วก็โมริดนะครับ สู้กันมันแน่นอนครับแดนกลางวันนี้ ตัวตัดเกมทำเกมรุกนะครับ ทางด้านของ เกมรุกของมาดริดครับยืนสามคนนะครับเป็นทางด้านของจูเนียร์นะครับ บาเบเด้นะครับแล้วก็ทางด้านของเบนเซม่านะครับเป็นหน้าเป้า ก็ ต้องดูครับว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยชนกันแน่นอนนะครับ จัดทีมกันมาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับทางด้านของผู้เล่นเนี่ยแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ็นเอียงไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต่อมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับ นัดชิงแบบนี้เจอกับราชันชุดขาวเจ้ายุโรปนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับนัดนี้นะครับ สื่อต่างประเทศก็มองว่าเสมอกันในเวลานะครับแล้วก็เป็นสกอร์ที่สูงนะครับ สกอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เหลาร้อยหลามองว่าครับครึ่งแรกอาจจะระวังระวังตัวกันก่อนนะครับแล้วก็ใครพลาดก่อนเนี่ยมันแน่นอนนะครับสำหรับนัดนี้นัดหยุดโลกแน่นอนครับ เปอร์เซ็นต์ของทีมที่มาจากอังกฤษเนี่ยค่อนข้างยิงได้เยอะนะครับเจอกับทีมสเปนด้วยนะครับ บอลที่เรียกกันว่า ความเร็วเนี่ยสปีดบอลเนี่ยอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ความคลาสสิกแล้วก็ความแน่นอนนะครับอยู่ที่เรอัลมาดริด วันนี้ความเร็วความสดของลิเวอร์พูลจะบดความเก๋าแล้วก็ความคลาสสิกของมาดริดได้หรือไม่นะครับหลังจากที่ดูตัวกันแล้วเนี่ยถ้าธรรมชาติกว่าเนี่ยให้ลิเวอร์พูลนะครับจัดมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ฟอร์ ไนน์ แล้วก็เป็น Gegenpressing เนี่ย ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าแน่นอนครับเพราะเป็นธรรมชาติของทีมไปแล้วนะครับทางด้านของ ราชันชุดขาวนะครับ จัดใน สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายกว่านะครับ แล้วก็ความถนัดถนีของผู้เล่นเนี่ยในรูปแบบ ฟอร์ ไนน์ เนี่ยอาจจะลดลงไปนิดนึงนะครับความถนัดนะครับถ้ายืนเป็น สี่ สี่ สอง ทางด้านของมาดริด จะถนัดกว่าหรือใช้เป็น สี่ ห้า หนึ่ง ที่มีหน้าเป้าอย่าง เบนเซม่านะครับ มาดริดจะถนัดกว่านะครับใช้หน้าเป้าคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ครับมีลุ้นแน่ๆครับว่ามาดริดเนี่ยจะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ทันทางด้านของลิเวอร์พูลหรือไม่ถ้าจับชน สี่ สาม สาม ครับเหล่าร้อยหลามองว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับแต่ต้องดูครับกึ๋นของอันเชลอติครับ มือทองระดับโลกขนาดนี้นะครับเห็นฝีไม้ลายมือการแก้เกมกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ เรียกกันได้ว่ามองเห็นปัญหาแล้วก็แก้ได้ตรงจุดนะครับมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับถ้ายืนแบบนี้ ลิเวอร์พูลยิงได้ครับ ต้องมาดูกันว่า ทางด้านของมาดริดนะครับถ้าขยับสองตัวนะครับ ถ้าขยับสองตัวลงมาช่วยในแดนกลางนะครับขยับลงมานะครับจะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ที่จะยืนได้นะครับถ้าอันเชลอติทำแบบนี้นะครับต้านทานการบุกของลิเวอร์พูลได้อยู่แล้วก็สวนกลับความเร็วของจูเนียร์แล้วก็ความแน่นอนของเบนเซม่า อาจจะเบียด ได้ประตูแล้วก็อาจจะโต้กลับเร็วแล้วก็อาจจะได้ประตูแล้วก็ถึงกับชนะกันได้นะครับสำหรับในรูปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันครับว่า ทางด้านของอันเชลอตินะครับวันนี้จะปะทะกับเจเกนครอปยังไงนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับ สี่สามสาม เนี่ยเป็นธรรมชาติของลิเวอร์พูลมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ถ้าในเวลานะครับอาจจะเสมอกันนะครับ แล้วก็อาจจะไปตัดสินกันที่ต่อเวลาหรือดวลจุดโทษนะครับ แต่เหลาร้อยหลามองว่าครับนัดนี้ครับลิเวอร์พูลจะชนะในเวลานะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ลดราคากันไปสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ต่อลิเวอร์พูลที่ราคาปปหรือราคาเสมอครับในคู่นี้ครับลิเวอร์พูลได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ กับเหลาร้อยหลาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ได้แบบนี้นะครับ ช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับ เหลาร้อยหลาครับ แอดไลน์แอดไลน์กันมาทักทายกันได้นะครับ รับ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็รับ โปรโมชั่นดีๆกับเราครับ เหลาร้อยหลาครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ